อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะยะค่ะ
พัฒนครับ
อ่านะคะ วันนี้เราจะแก้วมังกรนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะใช้แก้วมังกรนะคะทำสมูทตี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ แก้วมังกร
ครับสรรพคุณก็ช่วยบำรุงโลหิตนะครับอ่าเพิ่มวิตามินซีนะครับ
นะคะ
นะครับ แล้วก็สรรพคุณนี่คือทำให้ ร่างกายดูดซึมวิตามินได้ดีนะครับแล้วก็ป้องกันนะครับสารต้านอนุมูลอิสระนะครับนะฮะช่วยบำรุงผิวนะครับดับกระหายได้ดีนะครับก็เป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมกันในช่วง อากาศร้อนๆนะครับก็จะช่วยทำให้แก้กระหายน้ำได้ดีนะครับนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากินโปรตีนเชคกับผลไม้นะในปริมาณที่พอเหมาะนะครับก็จะทำให้เราได้ทั้งโปรตีนของโปรตีนเชคแล้วก็ได้วิตามินของผลไม้ที่เราทานเข้าไปด้วยนะครับ
อ่า อ่านะคะ กินไม่อ้วนนะคะ มื้อนี้กินยังไงก็ไม่อ้วนค่ะอ่าก่อนอื่นนะคะ เราก็มาชงตัวโปรตีนก่อนเลยนะคะ อ่า เป็นโปรตีนตัวนี้นะคะ แทนมื้ออาหารหนึ่งมื้ออ่าเราก็ชงก่อนเราใส่น้ำก่อนนะคะคุณผู้ชม อ่า นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำลงไป นะคะ จะเป็นน้ำเย็นน้ำอุ่น น้ำอุณหภูมิห้องได้เลยอ่ะเราใส่ไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมนะคะ นี่นะคะ อ่าฉีกซอง โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย เอาใส่แมสไม่ใช่นะคะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้ อ่า นี่นะคะอ่ะคุณผู้ชายค่ะเขย่านะคะ แล้วก็ให้คุณผู้ชายเป็นคนเขย่านะคะ แบบนี้ อ่า shake นะคะเรียก shake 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 นะคะ แล้วก็ มาปอก
โปรตีนเชคนี่ก็ให้พลังงานนะครับสองร้อยสิบกิโลแคลอรี่นะครับก็เป็นพลังงานที่ร่างกายต้องการนะครับแทนมื้อเย็นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการทานเชคหนึ่งซองนะครับก็สามารถทดแทนมื้ออาหารมื้อเย็นได้เลยนะครับแสดงว่าจะทำให้เราไม่มีไขมันสะสมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดการสะสมไขมันใหม่ได้นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถเผาผลาญไขมันเดิมอยู่นะครับก็จะทำให้ใน
แก้วมังกร อืม
ระยะเวลาแค่สามวันเจ็ดวันเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยเราเผาผลาญไขมันได้ดีก็จะทำให้เรารู้สึกตัวเบาขึ้นนะครับ
นะคะ แบบนี้ อ่า เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ลงไป นะคะ คุณผู้ชม นะคะคุณผู้ชมนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ อ่าใส่แบบนี้ลงไป พอแบบกรุบกริบกรุบกริบนะคะ
โอเคก็เขย่าประมาณแป๊บนึงนะครับเชคก็ได้ที่แล้วนะครับพร้อมสำหรับการปั่นนะครับ
ไป แบบนี้ นะคะ อ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่เป็นแก้วมังกรลงไปนะคะตัดไปชิ้นหน่อย ให้พอแบบปั่นง่าย
สำหรับผลไม้ที่แนะนำนะครับ แนะนำผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยนะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างส้มไม่แนะนำนะครับ แล้วก็กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าไม่แนะนำนะครับ ก็จะทำให้มีปริมาณน้ำตาลเยอะนะครับ ที่แนะนำเลยอาจจะเป็นฝรั่งนะครับ แก้วมังกรนะครับ สาลี่ชมพู่อันนี้ให้วิตามินซีสูง แล้วก็ให้ปริมาณน้ำเยอะนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมวิตามินซีแล้วก็น้ำเข้าไปได้อย่างเพียงพอที่ร่างกายต้องการนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราลีนไขมันได้ด้วยนะครับ
ใส่ไปหมดเลยแล้วกันนะ
สำหรับใครที่ชอบทานเยอะก็ใส่เยอะนะครับ
เว้ย
ระหว่างที่เราปั่นนี่เราก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เราพูดอะไรไปก็จะไม่ค่อยได้ยิน
ปั่นนะคะอุ้ยสีดี เราเลือกเป็นเชคอ่าวานิลานะคะ อ่านะคะ
สำหรับเมนูง่ายๆนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่เบื่อสำหรับมื้อเย็นนะครับ บางคนที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็อาจจะเบื่อมื้อเย็นนะครับไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีนะครับ
อ่า
ก็ขอแนะนำโปรตีนเชคนะครับ กับผลไม้ที่คุณชื่นชอบนะครับ
นี่ค่ะ เราก็เปิดฝานะคะ เทลงไปเลยค่ะ ทุกคนนะคะ แก้วสวยๆหนึ่งใบนะคะ แบบนี้ อุ้ยสีดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มีประโยชน์นะคะ นี่นะคะ เราเทไปหมดเลย อุ้ยล้นนะคะ คุณผู้ชมล้น นะคะ คุณผู้ชม
อ่าโปรตีนเชคนะครับ
อ่า
กับแก้วมังกรนะครับ
กับแก้วมังกรนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าใครนะคะที่มีตัว
อ่า
นมเป็นอ่าช็อกโกแลตนะคะ นิดหน่อยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ อ่า เราจะใส่กับโปรตีนเราก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ คุณผู้ชม เราก็ใส่ตัวนี้ลงไป
สำหรับโปรตีนนะครับ หรือว่านมนะครับที่ให้โปรตีนสูงนะครับ
อืม
ในมื้อเย็นนะครับ ก็จะ
เอาน้ำแข็งใส่ลงไปหน่อย
เพิ่ม เพิ่มเรื่องโปรตีนนะครับ ที่ทำให้ร่างกายเนี่ยต้องการต่อมื้อเย็นแทนมื้อเย็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่กินโปรตีนนะครับ ที่เป็น โปรตีนที่สามารถย่อยง่ายในมื้อเย็นนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเราดูดซึมนะครับ แล้วก็ไปเผาผลาญพลังงานได้ดีนะครับ
นี่ค่ะ ทุกคนสีดีมาก อ่า นี่ค่ะ
ได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ชอบผลไม้หรือชอบนมในตอนเย็นนะครับ ก็บวกกันกับโปรตีนเชคก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้รอบหน้านะคะ จะมีเมนูอะไรสนุกสนุกนะคะ เมนูที่ได้ประโยชน์นะคะ สุขภาพดีนะคะ แล้วก็หุ่นดีด้วยนะคะ แบบฮาลาลเลยนะคะ ก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
จ้า เจอกันรอบหน้าค่ะ